การคัดกรองสถานศึกษาเพื่อรับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง ระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อประกันคุณภาพภายในโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ตามองค์ประกอบมีดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ มีการกำหนดมาตรฐานคุณภาพของสถานศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีเป้าหมายเน้นการเป็นผู้นำด้านวิชาการ ผู้เรียนมีอาชีพตามความฝัน พัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถรอบด้าน ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพโดยความร่วมมือกับหน่วยงาน เน้นความเป็นเลิศด้านภาษาต่างประเทศที่สอง ในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ และค่านิยมขององค์กร มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ซึ่งเกิดจากการระดมความคิดจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยใช้วิธีการ SWOT Analysis พบว่าอยู่ในสภาพดาวรุ่ง โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการตามที่กำหนดไว้ ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ตามวงจรคุณภาพการบริหารงานเชิงระบบ พี ดี ซี เอ ทุกขั้นตอน ดังนี้ มีการกำกับติดตามตรวจสอบผลการดำเนินการเป็นระยะระยะ เพื่อปรับปรุงและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และมีการประเมินผลการดำเนินงานเมื่อจบโครงการ เพื่อนำไปจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ ส่งผลให้บรรลุทุกค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์มีการประเมินผล สรุป และรายงานผลการดำเนินงาน และแจ้งให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ได้รับทราบ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น สถานศึกษาประเมินผล สรุป และจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง จัดส่งให้กับหน่วยงานต้นสังกัด และนำข้อมูลจากการรายงานผลการประเมินตนเอง ไปสังเคราะห์ และนำไปวางแผน เพื่อจัดทำโครงการ ให้เกิดคุณภาพ บรรลุเป้าหมายสูงขึ้น การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้วยรูปแบบ คิส โมเดล โดยคณะทำงานตามโครงสร้างบ้านเล็กในป่าใหญ่ ซึ่งจะเป็นผู้ผลักดันให้บุคลากรในสถานศึกษาดำเนินงานในทิศทางเดียวกัน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางการทำงาน ตลอดทั้งสนับสนุนส่งเสริม ให้กำลังใจผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ให้ปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลอย่างเต็มที่ โดยกำหนดกิจกรรมวันเกียรติยศ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ เผยแพร่แบบอย่างที่ดีให้เป็นที่ประจักษ์ องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน มีการจัดประชุมชี้แจงครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อสื่อสารสร้างความตระหนักแก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของบุคลากร ตามโครงสร้างบ้านเล็กในป่าใหญ่ ในการพัฒนาระบบการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา ตามขั้นตอนของรูปแบบ คิสโมเดล ในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อรองรับการพัฒนาตามมาตรฐานและบรรลุตามเป้าประสงค์ จัดทำปฏิทินวิชาการในการขับเคลื่อนคุณภาพในรอบปีที่ชัดเจน เพื่อนำแผนปฏิบัติการประจำปีสู่การปฏิบัติและนิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง นำระบบและรูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพ ด้วยรูปแบบ คิสโมเดล ในการขับเคลื่อนคุณภาพ การศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ ขยายผลสู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยกำหนดโครงสร้าง และการกระจายอำนาจการตัดสินใจ บ้านเล็กในป่าใหญ่ในการบริหารจัดการ มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยมีขั้นตอน แปด ขั้นตอน เป้าหมายให้เกิดอัตลักษณ์คุณธรรม กตัญญู พอเพียง มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต จิตอาสา โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการนิเทศ กำกับ ติดตาม เผยแพร่รูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ด้วยรูปแบบ คิสโมเดล ในงานนิทรรศการกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ เพื่อสื่อสารในกลุ่มโรงเรียนพระราชูปถัมภ์ และนำความคิดเห็นมาทบทวนเมื่อสิ้นภาคเรียนที่หนึ่ง ในรูปแบบกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำข้อเสนอแนะจากการเผยแพร่ในงานนิทรรศการกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์มาปรับปรุง พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาให้ครอบคลุม และเป็นที่ยอมรับสามารถเป็นแบบอย่างได้ นำเสนอรูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ด้วยรูปแบบ คิสโมเดล ในงานสัมมนาวิชาการ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง ในการขับเคลื่อนโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ภาษาต่างประเทศที่สองนำเสนอนิเทศอาสาจากมูลนิธิยุวพัฒน์เพื่อถอดบทเรียนวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice เพื่อนำสู่การเป็นแบบอย่างที่ดี ด้วยการยกระดับโรงเรียนคุณธรรมระดับสามดาว องค์ประกอบที่ สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ สร้างระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายใน ที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน โดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อให้สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา ตามโครงสร้างการกระจายอำนาจ การตัดสินใจรูปแบบบ้านเล็กในป่าใหญ่ ในการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพ เพื่อให้ได้สารสนเทศและผลการประเมินตนเอง ที่ตรงตามสภาพจริงและเชื่อถือได้ และนำสารสนเทศจากการประเมินการปฏิบัติที่เป็นเลิศ และการศึกษาแนวคิดเพิ่มเติม มาใช้ปรับปรุง พัฒนา และสื่อสารแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยการมีส่วนร่วมของผู้ทรงคุณวุฒิ โดยนิเทศอาสาจากมูลนิธิยุวพัฒน์ ขยายผลสู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และมีการเผยแพร่เป็นแบบอย่างที่เป็นประจักษ์มีการปรับปรุงพัฒนาระบบการประเมินคุณภาพภายในที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน โดยการสื่อสารแก่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยการมีส่วนร่วมของผู้ทรงคุณวุฒิ บุคลากรทุกฝ่าย และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยนำผลการประเมินคุณภาพภายใน ผลการประเมินคุณภาพภายนอก และผลการประเมินจากการจัดการศึกษาของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นข้อมูลฐานในการประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยกระบวนการตรวจสอบคุณภาพการศึกษา พี ดี ซี เอ ฝ่ายบริหารประเมินผลโดยใช้แบบตรวจสอบรายการ มีการจัดอบรมสัมมนาให้ความรู้ก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง และภาคเรียนที่ สอง เพื่อให้การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาบรรลุตามมาตรฐานการศึกษา และรายงานความก้าวหน้าต่อหน่วยงานต้นสังกัด โดยจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง ผ่านกิจกรรมวันเกียรติยศ และนิทรรศการกิจกรรม Open House องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษาและการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์มีการสังเคราะห์การประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ ย้อนหลัง สาม ปี เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และด้านกระบวนการบริหารและจัดการ นำผลการประเมินภายในสถานศึกษาที่สะท้อนการพัฒนาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย สาม ปี ถอดบทเรียนแบบอย่างที่ดีในการสร้างนวัตกรรมต้นแบบที่ก่อประโยชน์แก่สถานศึกษาอื่น ต่อวงวิชาการหรือต่อสังคมอย่างเป็นรูปธรรม มีการตรวจสอบติดตามการจัดการเรียนการสอน ด้วยรูปแบบกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ นำผลการตรวจสอบติดตามการจัดการเรียนการสอน มาปรับปรุง พัฒนา คุณภาพการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านกิจกรรมต่างๆ รายงานผ่านกิจกรรม Open House เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ย้อนหลัง สาม ปี มีพัฒนาการสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลจากการดำเนินงาน โรงเรียนได้รับรางวัล ดังนี้ ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award สถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวกัญญาจำปาพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง นักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิชาภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มจำนวน สี่ คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award สถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวกัญญาจำปาพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง ครูได้รับเกียรติบัตรครูผู้มีความมุ่งมั่นพัฒนาตนเองในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศรูปแบบเชิงรุก Active Learning เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะในการสื่อสารจำนวน สิบห้า คน นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันงานมหกรรมวิชาการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษระดับภาคกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ภาษาต่างประเทศที่สอง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อย คะแนน นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ได้จัดโครงสร้างบ้านเล็กในป่าใหญ่ กำหนดบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบ เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมขับเคลื่อนคุณภาพสถานศึกษา จัดทำคู่มือและแนวปฏิบัติตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในอนาคต โดยมีแผนเผชิญเหตุ สร้างเครือข่ายร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ พัฒนาระบบสารสนเทศ ให้มีสารสนเทศที่ถูกต้องครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน เพียงพอต่อความสนใจ ส่งเสริมให้ครูพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ผ่านกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสม ส่งเสริมการประกันคุณภาพทั้งระดับห้องเรียน และระดับสถานศึกษา เพื่อสะท้อนการเกิดวัฒนธรรมคุณภาพอย่างต่อเนื่อง สร้างค่านิยมองค์กรตามหลักการทรงงาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา รู้รักสามัคคี ในการส่งเสริมสนับสนุน และให้ความช่วยเหลือการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานบ้านเล็กในป่าใหญ่ เพื่อกระจายอำนาจการตัดสินใจ การทำงานเป็นทีม สร้างภาวะผู้นำและเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมขับเคลื่อนคุณภาพสถานศึกษา ลงนามบันทึกข้อตกลงทางวิชาการกับสถานศึกษาสองหน่วยงาน และมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและภาษากับโรงเรียนมัธยมต้นเมืองมิสโตะประเทศญี่ปุ่น ใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในการกำกับติดตามการดำเนินงาน มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี และมีการบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยได้รับความร่วมมือจากสถาบันการศึกษา และหน่วยงานต้นสังกัด ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านภาษาและวัฒนธรรมต่างประเทศ ผ่านกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความเข้มแข็งของระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา